อ๋อ โอเค เหรอ
ก่อนผมก็เป๋นตำรวจแล้วครับ แล้วก็ทิ้ง ตอนนี้เกษียณมาแล้วก็เห็นพรรคพวกเล่นกั๋น แล้วก็อยู่บ่ดายง่อมๆ เนาะ ก็เลยพอจะมีความสามารถอยู่พ่องก็เลยเอาไปเล่น เอาเบสไปเล่นกับเปิ้น เปิ้นก็ถามว่ามีบัตรก่อ เกิดไปเล่นเปิ้น เทศกิจเปิ้นมาถามแล้ว จะมีปัญหาเนาะ เปิ้นก็แนะนำผมมาทำบัตร ผมก็เลยมาเนี่ยครับ
คือเฮาไปเล่นตี้สาธารณะต่างๆ
แม่นครับ ไปเล่นต๋าม แล้วแต่ส่วนมากก็จะไปเล่น ช่วงนี้มันเป๋นโควิดนะครับ เปิ้น สถานบริการเปิ้นมีก๋านแสดงดนตรีเนาะ ก็เลยบ่ได้เล่นกั๋น
คือหารายได้
ถ้าหารายได้ก็บ่ฮู้เปิ้นจะได้ก่อ เพราะว่าช่วงนี้เปิ้นยังห้ามอยู่ก่อ บ่ฮู้ ผมก็บ่ฮู้นะครับ
หมายถึงว่ายังเปิ้นอ้ายอะเจ้า ตี้เปิ้นไปเล่นกั๋นเนี่ยเจ้า
ก็ยังบ่ได้เล่นเตื้อครับ เปิ้นก็เลยบอกว่ามีไปทำบัตรไว้ก่อนเนี่ย เผื่อว่าวันหน้าก็จะเตรียมไว้ เกิดว่าเปิ้นคลายล็อกก็จะได้ไปเล่น เปิ้นมีบัตร เฮาบ่มีบัตร มันเปิ้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาทีหลังเนี่ย ก็เลยมาทำไว้นะครับ โอ้ เดือดร้อนครับ เขาบอกว่าตอนนี้ก่ำลังกิ๋นบุญเก่าครับ ตอนนี้ก็ถ้าคนอยู่เจ้าหออยู่ต๋ามบ้านนี่ก็จะปิ๊กบ้านกั๋นหมดครับ เปื้อนผมตี้เล่นตวยกั๋นนี่ เขาปิ๊กต่างปิ๊กบ้านปิ๊กจองหมด เพราะว่าอยู่ตี้หอมันมีเงินก้าหอก้าอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนมากจะเป๋นคนละอ่อนต่างจังหวัด นักดนตรีส่วนมากก็ ส่วนมากนะครับ ก็จะเล่นแค่ดนตรีนะ มีงานสำรองอะอย่างเงี้ย <coughs> ถ้าบ่มีตรงนี้ไปก็ลำบากอะ For my darling, love me, to your mind, love me tender, my darling. เขาเล่นกีตาร์ผมเล่นเบสบางคนเขาเล่น มันจะร้องผมร้องไม่ค่อยได้เพราะว่าตอนนี้ Sweet on my son of a gun will have you fun on the bayou. People just fighting on place. มันเบสมันไม่ต้องร้องไงพวกร้อง
ก็มีมาเยอะนะคะ เนื่องจากว่าร้านอาหารบางร้านเนี่ยลูกค้า ลดหายไปนะคะ ชาวต่างชาติหรือว่าคน ที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ การเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่นี่ลดน้อยลงนะคะ ร้านอาหารบางแห่งที่มีนักร้องนะคะ บางทีต้องปิดหยุดกิจการลงชั่วคราว หรือว่าปิดกิจการลงนะคะ กลุ่มคนที่มาเคยเป็นนักร้องประจำร้านอาหารต่างๆ นี้ก็ ต้องมาหาพื้นที่ในพื้นที่สาธารณะนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเล่นดนตรีเพื่อที่จะหารายได้เนี่ย โดยเป็นผู้แสดงความสามารถเนี่ยต้องมาขอใบอนุญาตนะคะ จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก่อนนะคะ โดยการมาแสดงความสามารถนะคะว่าเขามีความสามารถในการร้องเพลงนะคะ หรือว่าเล่นดนตรี หรือว่าเป็นนักมายากล หรือว่ามีความสามารถในลักษณะที่เป็นพรสวรรค์ที่พิเศษของเขานี่นะคะ แล้วก็จะมีกรรมการในการพิจารณา อนุญาตให้เป็นออกบัตรผู้แสดงความสามารถให้ได้นะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้นะคะก็มีผู้ที่มายื่นความจำนงนะคะ ขอใบอนุญาตเพื่อเป็นประกอบนะคะในการไปประกอบอาชีพนะคะ อิสระเป็นผู้แสดงความสามารถในพื้นที่สาธารณะเพิ่มขึ้นนะคะ มีใบนี้นะคะเขาก็สามารถที่จะออกไปประกอบอาชีพได้นะคะ แต่ว่าในพื้นที่ที่เขาจะไปประกอบอาชีพนะคะ หลังจากที่เขาได้ใบผู้แสดงความสามารถจากเราแล้วนะคะ เขาจะต้องขออนุญาตจาก เจ้าของพื้นที่นะคะ เช่นถ้าเขาอยากต้องการที่จะแสดงในพื้นที่ของ เทศบาลหรือที่ไหนนะคะเขาต้องขออนุญาตว่าเขาขออนุญาตแสดงตรงบริเวณถนนคนเดินบริเวณนี้นะ แล้วทางโน้นก็จะอนุญาตให้เขาสามารถแสดงในพื้นที่นี้ได้ แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางแห่งนี่เป็นพื้นที่ที่เขาไม่อนุญาตให้แสดงนะคะ อันนี้นี่คือ ท่านใดนะคะที่มีความสนใจนะคะ อยากจะ ทำอาชีพหรือว่าประกอบอาชีพที่เพื่อหารายได้ในช่วงโควิดนี้นะคะ ก็ถ้าท่านมีความสามารถพิเศษ เช่นเป็นนักร้องนะคะ หรือเป็นนักดนตรี หรือว่าเป็นนักมายากล หรือว่ามีการแสดงอะไรต่างๆ นี่นะคะ ก็มายื่นนะคะ ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นะคะ
ปี 3 ปี 3 ปีค่ะ
มือพี่สั่นเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ได้อยู่ค่ะ เราจะประเมินจากอะไรบ้างคะเนี่ย ที่เวลาเราให้คะแนนความสามารถ
คือหนึ่ง